สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับ1จากช่อง NF777 นะครับ EP นี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการเล่นเบื้องต้น และสำหรับคนที่กำลังหาแนวทางการเล่นว่าเล่นยังไง อะไรยังไง EP นี้ผมจะมาสอนอย่างละเอียดนะครับ อย่างแรกหลังจากคุณที่คุณติดตั้งเกมนี้มาแล้ว ให้คุณเข้ามาในเกมแล้วมันจะมี 2 หัวข้อใหญ่คือ Single Player กับ Multiplayer ใช่ไหมครับ ส่วนคนที่อยากเล่นคนเดียวแนะนำให้กด Single Player ไปได้เลยนะครับ และคนที่จะเล่นอยากเล่นกับเพื่อน ที่อยากจะเล่นหลาย ๆ คนกับเพื่อน เกมนี้รู้สึกว่าจะเล่นได้แค่ 4 คนนะครับ เพราะตัวละครที่ให้เลือกมันมีแค่ 4 ตัวครับ กลับมาเข้าเรื่องหลักครับ คือ Multiplayer ถ้าเราอยากเล่นหลาย ๆ คนแล้วกด Multiplayer ไปใช่ไหมครับ คราวนี้มันจะไม่เป็นหน้าอย่างผมครับ มันจะให้เราล็อกอินของบัญชี Microsoft ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากล็อกอินเสร็จปุ๊บ เราก็กดคำว่า Host นะครับ online game นะครับ แล้วก็ New Game ไปเลยครับ หลังจากกดก็จะรอแป๊บหนึ่งนะครับ พอโหลดเสร็จมันก็จะได้เป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับที่มันเขียนว่า Medium เราสามารถปรับความยากครับ ระดับความยากได้ 3 ระดับเลยนะครับ ง่าย กลางแล้วก็ยากครับ เสร็จปุ๊บส่วนตัวผมจะเล่นง่ายก่อนนะครับ คือจะมาสอนมือใหม่ที่กำลังจะเล่นนะครับ ผมตอนเนี้ยช่วงเนี้ยคือเลือกตัวละครได้เลยครับ ใครอยากเล่นตัวไหนก็เลือกเลยครับ ส่วน ผมจะเล่นเป็นตัวผู้หญิงตัวนี้นะครับ
Hey, I'm Willow, Willow Branch.
ผมก็จะกดสตาร์ทเกมไปเลย พอใคร
Cave Nightmare.
สร้างตัวเสร็จ ปุ๊บเข้ามาในนี้ใช่ไหมครับ
My favorite. Well, version is
ก็ มันจะเป็นมุมมองบุคคลที่
endless cave, bottomless pit, impossibly claustrophobic passages.
1 อยู่ใช่ไหมครับ จะไม่ต้องตกใจนะครับบางคนก็เป็นบุคคลที่ 3 บางคนก็เป็นบุคคลที่ 1 คนที่อยากได้เล่นเป็นบุคคลที่ 3 ให้กดตัว U นะครับ U กด U ในคีย์บอร์ดนะครับ กดครั้งนึงปุ๊บมันก็จะเป็นบุคคลที่ 3 ใช่ไหมครับ แล้วใครอยากจะเล่นบุคคลที่ 1 ก็กด U อีกครั้งครับ ก็จะกลายเป็นบุคคลที่ 1เสร็จปุ๊บการบังคับ A A W A S D เลยครับ ตามปกติเกมทั่วไป แล้วก็กระโดดก็ spacebar ครับ ทั่วไป control คือนั่งครับ control ค้างคือนั่งครับ แล้วก็วิ่งคือ shift ครับ
This is definitely a new nightmare. Not gonna lie though.
แล้วก็หลังจากที่เราออกมาใช่ไหมครับ
Pretty sure
มันก็จะมี quest ขึ้นมา
I'm awake.
ให้เราไปที่สถานีวิจัยครับ นั่นอะตามสัญลักษณ์อะไรเอ่ยเลยครับเอ้ยขอโทษครับ สัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจครับ ตามไปเลยครับ แล้วมันก็จะนำทางมาที่นี่ เสร็จปุ๊บมันจะให้เราวิจัยครับ เกี่ยวกับของ ที่เราเก็บมาได้
There must be someone in charge of this science experiment.
โอเคครับ ให้เรากด เข้าไปในเครื่อง
I haven't seen any signs of anyone else.
ครั้งนึง quest ก็จะเสร็จครับ
Good one, Nightmare. Keep me guessing.
เสร็จปุ๊บ เราต้องหาต่อไปเราต้องหาวัตถุดิบอะไรก็ได้ครับ หามาเลยครับเนี่ยก้อนหินต่างๆถั่วงอก อันนี้ผมขอเรียกว่าถั่วงอกนะครับ ต้นยาวๆขาวๆเนี่ยต้นอย่างเงี้ยผมจะเรียกว่าถั่วงอกนะครับ แต่จริงมันชื่อว่าสปริงนะครับ แล้วก็กดเช่นอย่างนี้ครับ เราเดินเดินมา ตัวละครมันจะมีสถานะต่างๆครับ ผมลืมแนะนำขอโทษด้วยนะครับ คือมันจะมีอย่างแรกเลย อย่างที่เห็นมุมซ้ายล่างก็คือมีอาหาร มีน้ำ หลอดสีฟ้าคือ stamina ครับ แล้วก็หลอดสีแดงคือเลือดครับ เสร็จปุ๊บ ค่าอาหารก็จะบ่งบอกความหิวครับ ถ้าหมดเราก็จะหิวครับ เลือดก็จะยุบไปเรื่อยๆ คราวนี้หิวเราจะทำไงเราก็เก็บหาอาหารได้ง่ายๆครับ คือการเก็บของป่าครับ เนี่ยเช่นเห็ดครับ เห็ดเก็บไปเลยครับ แล้วเราก็สามารถกินได้เลยครับ สมมุติใครที่ไม่ถนัดที่จะกดเลข6แนะนำให้กด V ครับ1ครั้ง แล้วก็กดเนี่ยครับ เลื่อนมาตรง 6 ครับมันก็จะ
I know I'm a picky eater, but still.
กินให้ 1 เรากินไปสัก3อันครับปุ๊บ แล้วก็ดูค่าอาหารเต็มมาแล้วก็กดอีกครับ ครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ ค่าอาหารเราเต็มแล้ว ส่วนน้ำที่จะหาใช่ไหมครับ ส่วนน้ำในเกมนี้ที่ผมพอเล่นคร่าวๆคือมันมีอยู่2ประเภทนะครับ คือน้ำสะอาดกับน้ำที่สกปรกครับ น้ำสกปรกก็พอกินได้ครับ แต่มันก็จะทำให้ค่าอาหารเราลดครับ
Ooh,
ถ้าน้ำเราเพิ่ม
good thing I wasn't standing there when that landed.
ก็จริงแต่ค่า อาหารเราจะลดครับ นี่ครับ น้ำสะอาดจะเป็นอย่างนี้ครับ มันอยู่สูงใช่ไหมครับ บางคนก็จะเจอตามพื้นครับ ที่มันจะเป็นกลมๆ บางคนก็จะเจอข้างล่าง ถ้าเจอตามพื้นให้เรากิน เราสามารถกินได้เลยครับ แต่ถ้าเจอข้างล่างปุ๊บ เราก็ทุบต้นปุ๊บ เนี่ยมันก็จะตกลงมาครับ แล้วกด E
At least it's clean.
ปุ๊บ แล้วมันก็จะกินเลยครับ
Ish.
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือ แล้วหลังจากเราเก็บวัตถุดิบมาได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาไปวิจัยครับ วิจัยในที่นี้คือมันช่วยในการปลดล็อกของที่เราจะคราฟด้วยครับเช่น ผมกดวิจัยหินครับ กดวิจัยตรงนี้ครับ จะกด spacebar หรือคลิกก็ได้ครับ มันก็กำลังจะวิจัยอยู่ วิจัยเสร็จปุ๊บ เนี่ย มันก็จะปลดล็อกว่าเราสามารถครับ ขวานได้แล้วนะ แล้วก็กด continue ครับ spacebar ปิด โอเคครับ แล้วก็กด ESC ครับ เพื่อออก เสร็จปุ๊บ เมนู craft หายังไงใช่ไหมครับ บางคนยังหาเมนู craft ไม่เจอกด Tab ครับ กด Tab 1ที มันก็จะมีเมนูกระเป๋า craft แผนที่ Quest Data OS ครับ ให้เราไปที่เมนู craft ครับข้างบน แล้วก็ไปที่ tool ครับ เมนูเครื่องมือครับ แล้วก็กดขวาน กดคลิกคำว่าขวาน แล้วอยากจะ craft อันไหนก็กดคลิกอันนั้นครับ เนี่ย เช่นเราจะ craft ขวานใช่ไหมครับ เราต้องการไฟเบอร์ใช่ไหมครับ เนี่ย แต่มัน ใน map มันหาไม่เจอหรอกครับ เราเพราะฉะนั้นเราต้องมาเก็บใบอย่างเงี้ยครับ เนี่ยใบที่มันอยู่พื้นนะ plant fiber ครับ แล้วก็มาเก็บ เนี่ยครับ เก็บถั่วงอกด้วยนะครับ เก็บหิน เก็บอะไรเงี้ยครับ เสร็จปุ๊บเราก็เอาไปเรียนรู้ครับ เนี่ยเอา plant fiber นะครับ มาเรียนรู้ แล้วเราก็กด continue ครับ คราวนี้เราก็จะได้เมนูครับของไอเชือกนี่มาแล้วใช่ไหมครับ เนี่ย เสร็จปุ๊บ แต่บางคนหาไม่เจอว่าเอ๊ะครับตรงไหนเราก็ได้เมนูครับมาแล้วใช่ไหมมันอยู่ช่องแรกเลยครับ ผมจะขอเรียกมันว่าเชือกนะครับ แล้วก็ กด craft เลยครับ กด spacebar ครับ craft เราก็ craft ไป มันใช้กี่อันครับ มันใช้แค่1อันใช่ไหมครับ คูณ1นะครับ ถ้าตัวหนังสือตัวใหญ่คูณ1แสดงว่ามันใช้1อันนะครับ เนี่ย คูณ2คูณ3ใช้3อันใช้2อัน แล้วก็คูณข้างหลังนี่คือของที่มันมีอยู่ในกระเป๋าเราใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเรา craft ได้แล้ว เพราะว่ามันขึ้นสีเหลืองหมด เราก็กด spacebar ไปเลยครับ เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ขวานมาแล้วเนี่ย มันก็จะมาขึ้นอยู่ ในช่องลัดนะครับ แล้วก็กดเลข2บางคนกดไม่ได้ให้กดเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษมันถึงจะกดได้สมมติผมเปลี่ยนผมมือไปโดนปุ่มเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาไทยนะผมก็จะกดคีย์ลัดไม่ได้ครับ ให้เรากดเปลี่ยนภาษาปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนได้แล้วครับ เสร็จปุ๊บ quest ต่อไปมันให้เราไปไหนนะ ก็มาต่อกันเลยครับ จากที่เรา craft ขวานได้แล้วใช่ไหมครับ ให้เราเดินมาทางนี้ครับ เดี๋ยว ผมจะสอนแนะนำการ craft อาวุธนะครับ ให้กด Tab เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาเมนู tool ครับ เครื่องมือ ให้ดูครับว่าหอกมันใช้อะไรมันใช้แผ่นไฟเบอร์ใช่ไหมครับ ใช้จำนวน3อันแล้วก็ไปหาครับเนี่ยไงครับ เนี่ยแผ่นไฟเบอร์จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็มีเนี่ยครับ ต้นอย่างนี้ก็ใช่ครับ เนี่ย ต้นมันหน่อไม้ครับ มันก็ใช่ เสร็จปุ๊บมีวิธีหาอีกอย่างครับ ถ้าสมมติแถวๆนั้นมันไม่มี เนี่ยมันไม่มีต้นอย่างนี้จริงๆตามพื้นครับ ให้เราตัดต้นไม้ครับ ตัดไปก่อนเลยครับ ตัดได้หักไปเลย เนี่ยครับแล้วมันก็จะเหลือตอใช่ไหมครับ เราฟันหนึ่งทีเปี้ย มันก็จะได้เลยครับ เนี่ยมันก็ได้แผ่นไฟเบอร์เหมือนกันครับ เราก็จะเอามา craft ได้เลยครับ นี่ตอนนี้ผมพอแล้วครับ วัตถุดิบแล้วก็กด spacebar หนึ่งที ก็ได้แล้วครับ คราวนี้มันก็จะขึ้นมาอยู่ในคีย์ลัดครับ เลข3ส่วนใครที่อยากจะ เปลี่ยนคีย์ลัดเราไม่ถนัดเราให้กด Tab ครับ แล้วก็มาที่กระเป๋าครับ แล้วก็กดเนี่ยครับ สมมติผมถนัดเอาหอกไว้1ก็เอาหอกไว้1ครับ เอาอาหารไว้3ก็ได้ครับ เอาขวานไว้2โอเคครับ แล้วก็ผมก็จะไปทำภารกิจต่อไปครับ รู้สึกว่ามันจะให้ไปทำเครื่องอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ยครับ อย่างแรกนะครับ หลังจากเราวิ่ง เราคราฟอาวุธได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็วิ่งตรงจากเต็นท์มาเลยครับ นู่นนะครับสมมติเต็นท์เราอยู่นู่นครับ เราวิ่งตรงมาเลยครับ เนี่ยตรงมาจะเจอก้อนหินใหญ่เนี่ยครับ ให้เรามาวิ่งมานี่ครับ วิ่งขึ้นมาข้างหินนะครับ แล้วก็จะเจอสายไฟครับ ก็จะเจอไอ้ตัวพวกนี้อยู่ใช่ไหมครับ มันจะขึ้น alert ไม่ต้องตกใจครับ ให้เราแทงไปให้หมดเลยครับ เก็บตัวที่เราฆ่าพวกมันได้ด้วยนะครับ เพราะเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยครับ ตัวนี้ กด E ครับ เพื่อเก็บ จะได้ขนสีแดงๆมานะครับ ปุ๊บ แล้วก็เราก็เดินไปเรื่อยๆครับ แต่แนะนำอย่างหนึ่งครับ ถ้าจะทำจริงๆต้องมีทอร์ชครับ เพราะว่าข้างในค่อนข้างมืด นี่ครับ torch ผลิตยังไงใช่ไหมครับ คือ torch เราก็มาดูเมนู torch มันก็คือมันจะใช้สปริง ใช้เชือก แล้วก็ใช้หญ้าแห้งใช่ไหมครับ แล้วก็เอาขวานตัดเนี่ยครับ หญ้าแห้งจะเป็นสีอย่างนี้ครับ เหลืองๆ ไม่ใช่สีเขียวนะครับ สีเหลืองๆ เสร็จปุ๊บเราก็ตัดได้เลยครับ การตัดหรือการตีจะใช้ stamina หมดนะครับ วิ่งตีตัดทุกอย่างครับ มันจะใช้ stamina ครับ เราก็ได้หญ้าแห้งมาแล้วเราต้องตัดเพิ่ม เสร็จปุ๊บ ตัวนี้มาแล้วครับ สำหรับคนที่เวลามันพุ่งเข้ามาโจมตี สามารถกดคลิกขวาค้างเพื่อบล็อกได้นะครับ มันก็จะบล็อก damage ได้ แต่จะบล็อกได้แค่บางตัวนะครับ เพราะถ้าบางตัวเนี่ย เช่นไงครับ เดี๋ยวผมลองดู มันจะพุ่งปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็สวนตีได้เลยครับ แล้วเราก็เก็บตัวมันมา สปริงครับ เอ้ย เนี่ย อันนี้ผมกันไม่ทันครับ เราก็จะเจ็บ แล้วก็กดสปริง แล้วเก็บสปริงครับ ส่วน sap จะหาจากไหนใช่ไหมครับ ยางไม้ คือเราก็เนี่ยนะครับ เนี่ย เช่นเนี่ยตามต้นไม้เนี่ยจะมีครับ ต้นไม้อย่างเงี้ยครับ มีเยอะมาก แล้วก็กระโดดเก็บก็ได้ครับ หรือไม่งั้นก็ขึ้นไปข้างบนครับ เนี่ย ถ้าเก็บไม่ได้ก็ขึ้นไปข้างบนครับ เก็บตามเนี่ยครับ ตามไม้เงี้ยมันจะมีครับ ตามพื้นก็มีนะ บางที่ผมเคยเจออยู่ เสร็จปุ๊บเราก็ครับ เรายังขาดเชือกใช่ไหมครับ ก็ไปเมนูแรกเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็กดอันเนี้ยครับมาให้หมดเลยครับ เพราะเชือกเป็นวัตถุดิบที่ใช้บ่อยที่สุดแล้วมั้งครับ เชือก เพราะอันไหนที่ craft ได้มันก็จะขึ้นติ๊กถูกใช่ไหมครับ แล้วก็กด craft ปุ๊บมา มันก็จะได้แล้วนะครับ torch คราวนี้คีย์ลัดมันไกลเกินไปใช่ไหมครับ บางคนไม่ถนัดแล้วก็เอามาแทนอาหารก็ได้ครับผมถนัด 3 เราสามารถถือ torch
Light. Burn back the shadows and turn away the inky depths of the night.
ไปด้วย แล้วก็ถืออาวุธไปด้วยได้นะครับ แต่ต้องเป็นอาวุธที่ถือได้มือเดียวนะครับ อาวุธในเกมนี้รู้สึกว่าจะมีอาวุธที่ถือ2มือด้วยนะครับ ถ้าอาวุธถือ2มือมันก็จะถือทอร์ชไปด้วยไม่ได้ พยายามใช้อาวุธที่มันถือมือเดียวนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็บวกกับมัน เนี่ยครับ ใครไม่ถนัดที่จะบวกก็กดเนี่ยครับ เปลี่ยนมุมมองครับ กดตัว U เปลี่ยนมุมมองครับ แล้วก็ฆ่ามันให้หมดครับ เนี่ยครับกันก่อน ถ้า stamina แล้วหมดแล้วก็การกดกันก่อนครับ บวกเลยครับ เพราะตัวพวกนี้มันจะตีเราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ เราจะเจออันนี้ครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะ เพราะผมก็ยังไม่เคยได้ครับหรือใช้ประโยชน์จากมันสักที แต่ผมก็เก็บไปก่อน เนี่ยครับ ผมก็เก็บไปก่อน เสร็จปุ๊บ เราจะเจอหินใช่ไหมครับ เนี่ยที่เข้ามาในเนี้ยเราก็จะได้หินด้วย แต่รูปขึ้นมันจะขึ้นเป็นรูปค้อนใช่ไหมครับ ให้เราคราฟค้อนครับ เราคราฟหินกับสปริงใช่ไหมครับ เราก็ออกไปหาหินครับ วิ่งหาหินตามพื้นก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้เจอ เป็นหินเนี่ยอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยถ้าเป็นหินสีขาวๆเงี้ยสามารถทุบได้ครับ ถ้าใครมีค้อนทุบได้มันจะได้เป็นหินครับ แต่ผมยังไม่มีค้อนครับ ผมก็เลยต้องไปหาเก็บตามพื้นเจอสปริงแล้วครับ เก็บถั่วงอกอะครับ ที่ผมเรียก สปริงเจออาหารอีกแล้วครับ เห็ด เราพยายามเก็บให้หมดนะครับ เห็ด เดี๋ยวผมจะลองทดลอง ถ้าผมเจอแอ่งน้ำผมจะทดลองการกินน้ำให้ดูครับ เนี่ย เช่นน้ำเงี้ยครับ น้ำเงี้ยมันจะเป็นน้ำแบบสกปรกอะครับ ถ้ากินปุ๊บแล้วค่าอาหารจะลดครับ แต่ค่าน้ำเพิ่มครับ
Gonna risk the botulism.
แต่ค่าอาหารมันจะลดครับ เช่นเงี้ยมันจะขึ้นเหมือนติดพิษอะครับ เนี่ยแล้วผมก็จะ กิน
Good thing I'm hungry.
เนี่ยครับ กินอาหาร เพราะค่าอาหารมันลด เดี๋ยวผมจะมาเก็บหินครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็วัตถุดิบครบแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กด spacebar ปุ๊บเพื่อ craft เลยครับ คราวนี้ผมก็ได้ค้อนมาแล้ว แต่ บางอย่างที่เรา craft มันอาจจะไม่เข้ามาในนี้ครับ ลองตรวจสอบในกระเป๋าดูครับ แล้วก็กดมาเลยครับ กดค้อนลากลงมาปุ๊บ แล้วค้อนคราวนี้ก็จะมาอยู่เลข4ใช่ไหมครับ แล้วกด4อีกที แล้วก็วิ่งไปที่เดิมครับ เมื่อตอนนี้เรามาอยู่หน้าถ้ำแล้วใช่ไหมครับ เราก็เข้าไปในถ้ำเลยครับ ทุกอย่างอาวุธมันมีการเสื่อมสภาพหมดได้หมดนะครับ ทอสนี่รู้สึกว่าถ้าพังแล้วก็คือจะพังเลยครับ เราต้องคราฟมาอย่างเดียว แต่อาวุธมันจะ repair ได้ครับ ก็คือการซ่อมนะครับ เราก็ทุบเลยครับ ได้ค้อนมาก็ทุบเลย เนี่ยเพราะหินมันก็กระเด็นออกมาครับ เราก็เก็บ หินได้เลยครับ เนี่ยครับแล้วเก็บหินได้เลยแต่ผมจะไม่ขอทุบหมดนะครับ เพราะในนี้มันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วครับเราก็เข้ามาเพื่อเก็บอันนี้ เก็บถ้าใครอยากจะใช้ก็เก็บไปเลยครับแต่ช่วงแรกๆผม ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากหินพวกนี้เลยครับแต่เป็นไปได้ก็เก็บไปก่อนครับเพราะว่าเผื่อจะใช้ในวันข้างหน้านะครับ หลังจากเราออกมาจากถ้ำแล้วใช่ไหมครับ ภารกิจต่อไปก็คือเราต้องไปนี่ครับ ยังไม่หมดครับเราต้องเช็คด้วยนะครับว่าตัวพวกนี้มันหมดจากเสาพวกนี้ยังครับแล้วก็ปิดทอร์ชครับเพราะว่าทอร์ชมันจะหมดได้ครับเนี่ย หลังจากที่เราทำลายหมดทั้งเสาเลยใช่ไหมครับแล้วก็หันดูที่กล้องจุลทรรศน์ครับเดี๋ยว ผมต้องหาดูว่า ปลายกล้องปลายกล้องครับเห็นปลายกล้องไหมมันหันไปทางนู้นครับ ทางนู้นครับเราก็ต้องเดินตรงไปเลยครับ หมดเยอะมากครับพยายามอย่าไปตีนะเพราะว่าถ้าเราตีตัวหนึ่งตัวอื่นมันจะตีเรามันจะหันเรามาตีแล้วหมดเลยครับ เราต้องระวังให้ดีเพราะว่าช่วงแรกเราจะสู้กับมดทั้งฝูงไม่ได้ครับตัวสองตัวเราพอสู้ได้ครับ พอเดินมาสักพักเนี่ยเราก็จะเจอไอ้แท่นอย่างเงี้ยครับ
Okay, that is
เนี่ย quest มันก็จะขึ้นครับผม
definitely not normal.
พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บให้เรากระโดดขึ้นมาแล้วก็มากดปุ่มนี้ครับ นะครับปุ๊บ ก็จะยิงเลเซอร์ใช่ไหมครับ3อัน แต่เราก็หันดูครับว่ามันครบไหมอันนี้มันไม่ครบครับเพราะว่ามันมีโดนใบไม้บังอยู่ใช่ไหมครับเราก็เดินลงไปตีใบไม้ครับใช้ขวานในการตีนะครับมันในการตีอะไรเงี้ยมันก็จะบอกหมดครับว่าเราควรจะใช้อะไรเช่นเงี้ยมันใช้ค้อนครับมันก็จะขึ้นสีแดงให้เราใช้ค้อนถ้าใช้ได้ก็จะคือเป็นเงี้ยครับแต่ก็จะมีต้นไม้บางตัวครับที่จะต้องใช้ขวานเลเวล2แล้วก็ยังตีไม่ได้แต่อันนี้ครับตีได้ครับ เราก็ตีไปเลยครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับเลเซอร์มันก็โดนหมดแล้วครับพอหลังจากกด ให้มันเลเซอร์มันครบเลยใช่ไหมครับแล้วก็มากดปุ่มอันที่2ครับต่อ มันก็จะขึ้น cutscene ครับ นู่นครับ เห็นไหมครับเราก็หาว่าต้นโอ๊กมันอยู่ไหนแล้วก็ต้องเดินไปที่ต้นโอ๊กครับนู่น เนี่ยครับมันขึ้นภารกิจออกมาแล้วครับว่าต้นโอ๊กป่ะเราก็ต้องเดินไปที่ต้นโอ๊กกันครับ ระหว่างที่เดินก็ระวังพวกสัตว์ ดุร้ายด้วยนะครับ สัตว์ที่มันจะไอ้นี่เราก่อนครับ ตีแล้วก่อนนะเนี่ยเช่นไงครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีหยดน้ำตามพื้นเลยครับเราก็สามารถกินได้เลยครับ เนี่ยครับ กดหยดน้ำตามพื้นแต่ถ้า น้ำมันเต็มแล้วเราก็กดเราก็ยังกินน้ำได้ต่อนะครับ แต่มันก็จะขึ้นไปทางอาหารแทนถ้าอาหารเรายังไม่เต็ม แล้วก็มองต้นโอ๊กไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เดิน ระหว่างนี้ก็ระวังพวกแมงมุมให้ดีครับ เพราะช่วงแรกเราจะเจอแมงมุมบ่อย แมงมุมจะตีเราประมาณ2ทีตายครับ แต่ถ้ามันกระโดดตะคุ่มเราอาจจะทีเดียวแล้วดาวเลยครับ เกมนี้จะเป็นการดาวนะครับ ไม่ใช่การตายไปเลย แต่ถ้าเล่นคนเดียวอันนี้ผมไม่แน่ครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะดาวเลยหรือมันจะตายเลยนะครับ เพราะว่า ผมเล่น2คนมาตลอดครับ ถ้าเราดาวอ่ะมันจะเหมือนเกม Battle Royale ครับ ที่มันจะดาวปุ๊บแล้วให้เพื่อนมาชุบได้นะครับ ที่จะล้มลงมันก็จะนับเวลาถอยหลังครับ ตอนที่เราดาวนะครับ ถ้าเราตายไปแล้ว ถ้าเพื่อนมาชุบไม่ทันแล้วตาย ไม่ต้องกลัวว่าของจะหายนะครับ เพราะมันมีกระเป๋าครับ มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์กระเป๋าในแผนที่ เสร็จปุ๊บ พอเราเกิดปุ๊บเราก็วิ่งตามไปที่สัญลักษณ์กระเป๋านะครับ อย่างเงี้ยครับ ถ้าใครหา sap ไม่เจอครับใช้อย่างเงี้ยครับ เอาค้อนทุบเอา sap ได้เลยครับ
Bet some daily insects would come around and
มันก็อยู่กลางแถวๆเนี้ยครับ ยางไม้เยอะมากเลยครับ เนี่ย แล้วก็เก็บเก็บเก็บให้หมดเลยครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้ sap มาแล้ว ตามพื้นก็มีครับ เราไม่จำเป็นต้องทุบก็ได้ แต่ถ้าใครอยากได้เยอะๆก็ทุบครับ เนี่ยครับ เอคอนเนี่ยเรา ก็สามารถ ทุบได้นะ ทุบมาเป็นอาหารได้ อาหารชั้นดีเลยแหละ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นเป็นเม็ดอย่างเงี้ยครับ ไอ้พวกนี้เก็บไปได้นะครับ พวกฝามันกับเปลือกอะครับ เก็บได้ ครับ เต็มเลยครับ ตามต้นโอ๊ก แถวๆเนี้ยครับ จะเป็นรังของแมงมุม แนะนำให้เนี่ยวิ่งมาทางนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไม้ครับ แล้ววิ่งขึ้นมานี่ครับ เนี่ยวิ่งตามไม้ไปเลยครับ วิ่งไปครับ สำรวจดีๆนะครับ แถวๆเนี้ยใต้ต้นไม้มันจะเป็นรังแมงมุมอยู่ 2-3 ตัวเลยครับ แมงมุมเยอะมากแถวนี้ แล้วก็กระโดดขึ้นนี่ครับ กระโดดจากไม้แล้วก็กระโดดขึ้นมานี่ครับ วิ่งกระโดดนะครับ แล้วก็ใช้มุมกล้องดูนะครับ ว่ามันมีแมงมุมไหมเนี่ยครับ ตรงกลางในถ้ำอ่ะไม่มีใช่ไหมครับ ดูหลังดูหน้า แล้วเราโดดลงไปเลยครับ แล้วก็จะเจอห้องวิจัยนี้ครับ พอหลังจากเจอต้องห้องวิจัยปุ๊บแล้วก็ เข้าไปเลยครับ วิ่งเข้าไปเลยครับในห้องวิจัย เสร็จปุ๊บ quest มันอยู่ในนั้นใช่ไหมครับ อย่างแรกที่ วิ่งเข้ามาปุ๊บเราต้องหาปุ่มนี้ครับ
This looks like we're in paradise.
แล้วก็กดให้มันเป็นสีเขียวให้หมดครับ แล้วกดไปมั่วๆเลยครับ นี่ครับ หลังจากที่เป็นปุ่มสีเขียวให้หมดเลยใช่ไหมครับ แล้วก็กดมาข้างๆครับ แล้วก็กด คันโยกเนี่ยครับ ประตูมันก็จะเปิด แนะนำให้ตีครับ หุ่นยนต์ตัวนี้มันจะยิงเรา เนี่ยครับ แล้วก็เก็บมันครับ ก็ได้100ผมลืมบอกไปอย่างครับ อย่าลืมชิปบนโต๊ะด้วยนะครับ เนี่ยมาเก็บชิปบนโต๊ะ ก็จะได้มา1อัน
Burgle Transcription Unit 87.9.5.
ไม่เหมือนเป็นเทป อะไรสักอย่างนะ ครับ
Order number 1.
เนี่ยพอ เดินมาตรงนี้ปุ๊บเราก็
Robot, I need you to monitor these power fluctuations and inform me if they exceed acceptable limits.
มาช่วยหุ่นยนต์ครับ กดค้าง
Hello, my name is Burgle, and I will be serving you today.
ปึ๊บ พอตื่นขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเราก็กด
I specialize in cooking, flipping, and grilling.
E ที่หุ่นยนต์ครับ รอให้เขาพูดเสร็จกันครับ ระหว่างนั้นที่เขาพูดอยู่เราก็มา
Grilling? A feature useful only to your obsolete burger flipping brethren now consigned to the scrap heap.
เก็บตรงนี้ได้ครับ เพราะมันขึ้นว่าแชท ไงครับให้กด
I need you to
E
Hello there.
monitor these readings.
แล้วกดอันที่ 4ครับ
Acting Science Manager Burgle at your service. If you have any, bring me more of my...
เพื่อ จะใส่ชิปลงไปในตัวเขานะครับ ตอนนี้ยังไม่มี ครับ
Always happy to see a repeat customer. Three bold questions.
ลองกด หัวข้อที่3ครับ อันนี้คือ quest ครับ เราจะหา RS สีชมพูนะครับ ไอ้แต้ม RS นะครับ ได้ไงก็คือเราต้องทำ
And isn't it redundant to specialize in cooking
quest จากเขาครับ
Howdy, it's good to see you again.
and grilling?
What would you like?
เราก็ หา
A question about me?
หัวข้อไปเรื่อยๆครับ ไม่เป็นไรครับเสร็จปุ๊บหาหัวข้อไปปุ๊บ
Understood.
เราเดินมาฝั่งนี้ครับ
Appending monitor power fluctuations to my prime directive list.
เดินตรงมา แล้วก็มาเก็บ ตรงนี้กับเขาครับ
Deprioritizing grilling.
เดินมาเรื่อยๆครับตรงนี้
Good.
มีที่ วิจัยเหมือนกันครับ
Now get on with it.
แล้วก็พลังงานตรงนี้ บางคนกลัวว่ามันจะหมดไม่ต้องกลัวหมดครับ
Reprioritizing grilling.
เพราะมันหมดปุ๊บมันก็จะเพิ่มมาใหม่ครับ เช่นเดี๋ยวผมลองวิจัย
Thanks for the helping hand.
ลองวิจัยขนนี้ครับ
I am
ขนสีแดง
Burgle, acting science manager for this project. I am also a robot.
มันก็จะขึ้นมาครับว่าผมได้อะไร ละ
I am sure this all must be very disorienting for you, but hopefully I can explain.
โอ เคครับ เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา ใหม่ครับ
I suspect you were miniaturized and brought here by the ominent researchers.
ปุ๊บเราก็กด เปิดประตูฝั่งนี้ครับ
Unfortunately, this is all speculation, because a power surge has knocked out all the systems in this lab.
เนี่ย ฝั่งเนี้ย ปุ่ม สีแดงเนี่ยครับ
I don't suppose you would know anything about that.
นี่เราเดินมา เรื่อยๆครับ นี่ เราจะมาเจอ ชิปตรงนี้ครับให้เราเก็บปุ๊บ
No, why would you?
แล้วก็คุยกับเขานะครับ
Okay, moving on. The batteries here are completely drained, so we'll need to charge them up.
คุยกับหุ่นยนต์ เดี๋ยวเราให้หุ่นยนต์เขาพูดเสร็จกันครับ
In the meantime, I'll stay here and work on repairs. I'm also happy to answer whatever
ระหว่างนี้เราก็เดินสำรวจได้เลย
questions you might have.
โอเคครับ เนี่ยมันเขาบอกว่าประมาณว่าเหมือนจบแล้วนะครับ การฝึกสอนให้ตอนนี้คือเราสามารถเล่นอิสระนะครับ แต่มันจะมีการสอนเพิ่มมา1อันครับ ก็คือให้เราสร้างเต็นท์ที่นอนครับ ก็เราก็กดคุย ครับ แล้วก็ใส่ชิปที่ตัวครับที่เราเก็บมาครับ
Always happy to see a repeat customer. You know,
เก็บ
is there anything else I can help you with?
เขาก็จะใส่ครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะเสร็จภารกิจตอนนี้มันจะมีภารกิจที่ให้เราไปสร้างที่นอนใช่ไหมครับ เราก็ออกจากที่นี่ครับ เพราะเราจะสร้างที่นอนในนี้ไม่ได้ ออกมาเลยครับ แต่ต้องระวังแมงมุมหน่อยนะ ตอนดูเวลาก่อน กดแท็บเพื่อดูเวลาครับ ตอนนี้ 6:20 ค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะข้างนอก แต่เราก็ไม่เป็นไรครับ ก่อนที่จะออกครับใช้มุมกล้องดูครับ หันดูครับว่าแมงมุมมันชอบมาดักตรงนี้ครับ ดูก่อนครับ แล้วก็ฟังเสียงเอา ถ้ามันมีเสียงเหมือนร้องคำรามหรือเสียงค้างของมันนะครับ ให้ฟังดีๆครับ กดแท็บครับ แล้วก็เพื่อหาเมนูการ craft ครับ craft เต็นท์เมนูครับ เมนูนี่เลยครับ สีฟ้า เนี่ยครับ มันจะเป็นอันแรกเลยครับเราต้องใช้ใบ clover ใช่ไหมครับ ไม่ใบ clover จะเป็นต้นอย่างนี้เลยครับ ใช้ขวานครับในการสับ เนี่ยครับ ได้แล้วครับ3ใบ clover แต่เขาต้องใช้เท่าไหร่นะ เขาใช้3ครับ พอดีเลยครับ ตีต้นนึงแล้วก็ใช้ไอ้ถั่วงอกครับ2เราสร้างเลยครับ เนี่ย มันจะเป็นแค่คลิกเนี่ย มันจะเป็นแบบเหมือนบูปินก่อนนะครับ ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ให้เรากดคลิกซ้ายนะครับ ปุ๊บ เพื่อสร้าง แล้วเราก็คลิกขวาเพื่อยกเลิกนะครับ กด Q กับ E เพื่อเป็นการหมุนนะครับ เนี่ย แล้วก็เรามาชี้ที่นี่แล้วก็กด E ค้างครับ เพื่อสร้าง เราก็จะได้แล้วนะครับ อันนี้สามารถนอนยันให้มันเช้าได้ครับ แล้วก็สามารถเซตให้มันเกิดมาเกิดตรงเต็นท์เราได้ครับ เนี่ย โดยการกด space bar โอเคครับ คราวนี้ผมเวลาผมตายผมก็จะมาเกิดที่นี่แล้วนะครับ เนี่ยผมสามารถนอนได้ แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา เพราะว่ามันประมาณตอนที่นอนมันเนี่ยแมงมุมมาแล้วครับ
I need some assistance.
เนี่ยคือมันก็โดดเราทีเดียวคือตายเลยครับ มันค่อนข้างอันตรายมากครับเนี่ย2ตัวเลยครับ แมงมุม คราวนี้เราก็ดูว่ามันยังไงแล้วเราก็ไปเกิดหาวิธีไปเกิดครับ เนี่ยเรากด E ค้างไปแล้วสำหรับผมผมจะกด E ค้างไปเลยนะครับ แล้วเราก็กด spawn ได้เลยครับ แล้วก็กด W ครับ เก็บทั้งหมด แล้วเราก็รีบวิ่งเลยนะครับ รีบวิ่งเข้าไปในแลบครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะเข้ามาไม่ได้ครับ วิ่งมาในแลบปุ๊บ ดูเวลาดูตรงนี้นะครับ กดแท็บแล้วก็ดูข้างบนมุมขวานะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 35 นาทีนะครับ เบื้องต้นก็มีเท่านี้นะครับ ผม EP หน้าผมจะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างบ้านและก็การล่าสัตว์ต่างๆนะครับ การจะหาวัตถุดิบยังไงให้ได้ เยอะๆหรือจะหาวิธีสร้างบ้านยังไงครับ บางคนหา Foundation ไม่เจอเดี๋ยวมาต่อที่ EP หน้านะครับ เดี๋ยวผมแถมอีกหน่อยก่อนจบก็คือ พยายามเรียนรู้ให้หมดนะครับ ไอ้ที่มันเป็นสีขาวๆเนี่ยอะไรที่เรียนรู้ไปแล้วมันก็จะเป็นสีดำๆเงี้ยนะครับ เนี่ยอะไรเนี่ยพวกสีขาวๆเนี่ยพยายามเรียนรู้ไปให้หมดนะครับ เพราะว่ามันจะปลดล็อก ไอเทมที่เราจะ craft ได้นะครับ ของสิ่งของที่เราจะ craft ได้ในนี้ครับ เช่นผมเรียนรู้เนี่ยมันก็จะปลดล็อกไปด้วยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ ผมจะมาขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดการเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็คือส่วนคนที่ไม่ได้เป็นคนสร้างห้องนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นหัวห้องสร้างห้องครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะมาย้อนก็คือสร้างห้องจะกดอันนี้ใช่ไหมครับ เข้าไปปุ๊บแล้วก็ new game ใช่ไหมครับ คนที่จะสร้างห้อง เสร็จปุ๊บก็รอมันโหลดครับ โหลดเสร็จปุ๊บก็เข้ามาก็จะเลือกระดับความยากความง่ายใช่ไหมครับ ไออันสุดท้ายก็คือเป็นโหมดสร้างสรรค์นะครับ Creative อะครับ ก็คือมันจะมีของทุกอย่างให้เราแล้ว แต่ก็คือไอ้3หัวข้อหลักนะครับ ก็คือง่าย ปานกลางแล้วก็ยากครับ ความยากในการเล่นนะครับ แนะนำคนที่เล่นใหม่ๆให้เอาอันแรกเลยนะครับ เลือกอันแรกแล้วก็เลือกตัวละครครับสำหรับคนสร้างห้อง อันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่เข้าห้องนะครับ คนที่จะเข้าเซิร์ฟกับเพื่อนคือ1เรา login อะไรเรียบร้อยใช่ไหมครับ หน้า multiplayer ครับ เสร็จปุ๊บให้เรากดหัวข้อจอยครับ อย่างแรกคือเราต้องมีเพื่อนใน Steam ก่อนนะครับ เพื่อนของคนคนนั้นนะที่เราจะเล่นด้วยใน Steam ก่อนนะครับ พอเรากดจอยเสร็จปุ๊บนะ มันก็จะเป็นรายชื่อ list ขึ้นมาเลยครับ ว่าเพื่อนคนนี้สร้างห้องยังไงครับ แล้วเราก็กดจอยตรงนี้ครับ ถ้าเพื่อนเราสร้างห้องอยู่มันก็จะขึ้นในนี้ครับ มันจะขึ้นอยู่เลยครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพิ่มเติมผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ จะพยายาม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ